ผูกด้วยมือทีละแบบปมปมปมแบบเลี้ยงลอยร้อยเรียงให้มันเป็นเส้นแล้วก็แบบเอามาทอทีละผืนที
อ่า ร้อยเรียง เส้น ใช่
ละแบบตึกทีละตึกอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมันมันมหัศจรรย์มากอะนะคะก็มันควรเป็นภูมิปัญญาที่ควรได้รับการสืบทอดอนุรักษ์และสืบทอดเป็นรุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ
ใช่ อนุรักษ์อนุรักษ์ไว้ ส่วนขั้นตอนที่ผมชอบก็คือขั้นตอนการขึ้นขึ้นทอเลยอะครับหลังจากการย้อมแล้วก็ขึ้นทอโดยการผ้าเนี่ยเราจะได้เห็นเส้นได้ในการทอสีย้อมผ้ามันออกมาแต่ละเส้นแต่ละขั้นตอนว่ามันต้องทำกันอย่างไรส่วนคุณตวงชอบขั้นตอนไหนครับ
ค่ะ ความมีเสน่ห์ของการทอผ้าเนี่ยมันมันแฝงไปในทุกๆทุกส่วนของการตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงแบบผ้ามันเสร็จเป็นผืนอะไรเงี้ยทุกอย่างมันมันเห็นขั้นตอนที่พิถีพิถันไปหมดเลยอะค่ะคุณพีทก็มันเป็นอะไรที่
อืม อืมฮึ มีเสน่ห์เนาะ
ใช่มีเสน่ห์แล้วก็ Amazing มากๆเลยใช่ค่ะ
ควรน่าอนุรักษ์มากไป ถ้าคุณตวงคิดว่าถ้าภูมิปัญญานี้หายไปเนี่ยจะรู้สึกยังไงสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันเสียดายมากๆเลยนะถ้ามันหายไปเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องขึ้นอยู่กับเยาวชนด้วยแหละว่าเขาจะรับหรือเปล่า
จะสามต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยสำหรับดิฉันฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันถ้าเราจะต้องสูญเสียภูมิปัญญาดีๆแบบนี้ไปอะนะคะแต่ในส่วนตัวคิดว่ามันไม่น่าจะหายไปหรอกแต่แต่
ใช่ อืม ครับ มันอาจจะน้อยลง
แต่อาจจะน้อยลงแต่คุณค่ามันก็เพิ่มขึ้นตามจำนวนนั่นแหละค่ะแต่ว่าถ้าเยาวชนคนไหนหรือว่าคุณผู้ฟังคนไหนสนใจอยากจะเข้าไปเรียนรู้หรือเข้าไปศึกษาดูอะคิดว่า
ใช่ พวกแม่แม่เขาก็ต้อนรับนะเขาก็บอกอยู่เลยว่าถ้าสนใจก็มาได้
ต้อนรับนะ ก็มามาสอนได้อะไรอย่างเงี้ยใครอยากไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเชิญที่ชุมชนนาข่า
มาเขาสอนได้ ใช่
ชุมชนบ้านนาเมืองได้อำเภอนาข่าจังหวัดมหาสารคามนะคะ
ครับ ครับแล้วงานสารคดีชุดเนี้ยที่เราลงไปทำอะครับก็จะปรากฏอยู่ใน YouTube เป็นสารคดีเชิงข่าวความยาว3นาทีคุณผู้ฟังสามารถไป่รับชมได้ทาง
ใช
YouTube พิมพ์คำว่าอะไรครับคุณตวง
ทอฝันที่บ้านนาเมืองค่ะแล้วก็
และเลือกคลิปที่เป็น
ที่มีความยาวสามนาทีอะนะคะก็จะก็จะได้เห็นผลงานคือทำไมต้องเลือกคลิปยาวสามนาทีคือมันมีหลายเวอร์ชันมากแต่
3 นาทีนะครับ ใช่ เพราะ มันมีหลายเวอร์ชันมันมีเวอร์ชันตั้งแต่การสัมภาษณ์
การสัมภาษณ์เป็นเหมือนกับการใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ต่อเนื่องมานะคะ
การอบรมครั้งที่แล้ว ต่อเนี่ยแล้วนี่ก็เป็นครั้งที่สามเป็นเวอร์ชันเวอร์ชันที่สามที่เราลงไปทำกัน
เป็นครั้งเป็นเวอร์ชันที่สามคือ ใช่คือก็ถ้าคุณผู้ฟังอยากได้แบบเต็ม steam แล้วก็
ใช่แต่ว่ารวบรัด
ก็เลือกแบบรวบรัด
ก็เลือกดูของเรา
ก็เลือกสามนาทีเพราะมันได้บรรยายตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ ครับแล้วนอกจากนี้นะครับเราก็มีบทเพลงสรพันธ์นะครับที่เป็นบทเพลงพื้นบ้านเก่าแก่ที่นิยมใช้ขับขานในงานบุญต่างๆนะภาคอีสานคุณตวงรู้จักเพลงสรพันธ์ไหมครับ
ค่ะ สรพันธ์ไม่เคย
หลายๆคนปัจจุบันที่เชื่อว่าไม่รู้จักแน่นอน
คือน้อยน้อยน้อยมาก
ผมก็ไม่รู้จักถ้าไม่ไปศึกษาก่อนไปลงพื้นที่
ใช่ ใช่ค่ะก็คงไม่มีโอกาสได้ฟังอะนะคะ
เพราะว่าใช่มันเป็นเพลงเก่าแก่ที่ขับขานในงานบุญนะครับซึ่งในเนื้อเพลงเนี่ยก็จะมีเรื่องของผ้าลงไปในบทเพลงด้วยนะครับ
ค่ะ เรื่องราวของผ้า คุณผู้ฟังคงอยากจะฟังแล้วล่ะคุณพีทเราลองเปิดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันหน่อย
ใช่อยากรู้ว่าเป็นยังไง ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงบทเพลงสารพันกันเลยครับ
บทเพลงสำหรับ ค่ะ
ไม่บ้านเมือง กระเดืองน้ำงามวิไลสาลงพาไม่ไท แพสบาย ก็งดงาม
ครับนั่นก็จบไปแล้วครับกับเสียงบทเพลงที่ผมเปิดให้ฟังเมื่อสักครู่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับคุณผู้ฟัง
ใช่ ถ้าคุณผู้ฟังอยากฟังจะต้องไปฟังที่ไหนล่ะในคลิปเราก็มีใช่
ในคลิปเราอาจจะยาวกว่านี้นิดนึงใช่ครับ
อ่า ใช่ค่ะ
นั่นแสดงหมายถึงว่าถ้าที่ผู้ฟังเห็นเขาจะพูดถึงผ้าใหม่จะร้องก็ไม่กล้าเออ้บ้านนาเมือง
ผ่าไม บ้านนาเมือง
กาเดืองอ่ะไปฟังกันต่อดีกว่าพี่ใหญ่ไปฟังเราร้องเลยนั่นก็หมายถึง่ว่าภูมิปัญญาการทอผ้าเนี่ยมันมีมายาวนานมากแล้วแสดงให้เห็นถึงความผูกพัน
ไม่ฟังค่ะ ใช ความผูกพันค่ะ
ระหว่างคนกับการทอผ้าเนี่ยสืบทอดมารุ่นต่อรุ่นแล้วครับ
ค่ะ ก็ช่วงนี้เราก็คุยกันมา พอหอมปากหอมคอแล้วเนาะก็
ก็ใช่พอได้รู้เรื่องรู้ประวัติแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ในช่วงหน้าค่ะ เราจะมาพบกับเสียงสัมภาษณ์ของชาวบ้านในชุมชนบ้านนาเมืองนะคะ แล้วก็กลุ่มจิตอาสาที่ที่มาเข้ามาฟื้นฟูผ้าฝ้ายอะนะคะพร้อมทั้งพูดคุยรายละเอียดต่างๆของหน่วยงานที่สนับสนุนเรากันนะคะ
ใช่ครับ
ช่วงหน้าค่ะหลังโฆษณามาติดตามกันค่ะ
ครับแล้วเจอกันครับ
คุณกำลังฟัง CJR NEWS NETWORK สนามข่าวจริงของนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
คัดไหม เป็นช่วงไหม อีกอัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานี CJR ประจำ
มาตรการของรัฐไม่สามารถช่วยเหลือชาวนาได้ใน
อัมพวาเป็นชุมชนเก่าแก่ที่สามารถ
ถึงคนจะน้อยแต่ไม่ด้อยคุณภาพ มาเป็นส่วนหนึ่งของภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ
แนทกด
กดให้หน่อย
เป็นช่วง.